พระมหาดร.พันธ์สุภาจาโรเป็นเจ้าอาวาสมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ตรงนี้ได้ปีที่5แล้ว มาอยู่ตรงนี้ก็ เราก็ได้มาทำการเปิดโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะปัจจุบันได้อบรมเยาวชนซึ่งอยู่ใน ชุมชนนาลันทาแห่งนี้ไปแล้วนะประมาณ700-750 คน แล้วก็ทำการบรรพชาสามเณรไปแล้ว3รุ่นนะรุ่นสุดท้ายเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี้ได้ บรรพชาไปทั้งหมด85รูป เณรที่เหลืออยู่นี้เป็นเณรรุ่นที่2ที่เรา เหลือไว้เป็นพี่เลี้ยงในรุ่นที่3แล้วก็จะคงไว้ ตลอดไปอย่างนี้นะมันมีอยู่ทั้งหมดตอนนี้7รูปนะสามเณรของเรา ตอนนี้ก็ไปเรียนกันอยู่นะส่วนที่เหลืออยู่ที่นี่3รูปแล้วก็อยู่ที่นวมินทร์ธรรมิกราชนั้น4รูป ตอนนี้เราได้มีคลินิกของเราหลังเล็กๆอีกหลังหนึ่งที่เปิดบริการให้กับชุมชนนาลันทาแห่งนี้จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์ นะบริการให้ รักษาฟรีนะแจกยาฟรีนะมีหมอชาวอินเดียมา ร่วมกับเรานะช่วยกัน เพราะว่าเราทำงานสงเคราะห์ชุมชนตรงนี้ก็มีหมอชาวอินเดียมาช่วยเหลือเรา ก็มีค่าตอบแทนให้กับหมอเดือนละ 5,000 รูปีแล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็จะตกประมาณเดือนละ 15,000 รูปี ต่อเดือนเดือนหนึ่งก็เปิด4 ครั้ง